สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ กับผม เอ็ม หนึ่งเก้าแปด มะอาอูนะครับ วันนี้จะมารีวิว เอ สมเด็จไกเซอร์นะครับ เนื้อว่านดำเลี่ยมทอง อย่างสวย เนี่ยฮะ เจ้าของเก่า เลี่ยมทองมาน้ำหนักเท่าไหร่ไม่ทราบนะครับ แต่รู้ ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน เนี่ยฮะ ไกเซอร์ องค์นี้ จัดจ้านในย่านนี้นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ พระองค์นี้ผิวเดิม แล้วก็ไม่เปิดด้วยนะครับ จัดว่าสวย นะฮะ นี่นะครับ